เดี๋ยวในตอนนี้นะครับ เรามารู้จักกับการตั้งชื่อให้กับ Container ที่เราจะเรียกใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแสดงให้ดูก่อนว่านะ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัว Container ของเราเนี่ยนะครับ มันมีการทำงานอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อาจจะใช้ command นะครับ docker ps แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว docker name ที่ชื่อว่า coolrelax นะครับ cool_relax เนี่ยกำลังทำงานอยู่ แต่เดี๋ยวนะครับให้เราทำการนะครับ สั่งใช้ command เดิมเลยนะครับ ก็คือ docker run นะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ให้เราเติมลบลบ name ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราต้องการจะตั้งนะครับ ซึ่งในที่นี้ในตัวอย่างเนี่ยผมใช้ชื่อเป็น ncbusy นะครับ แล้วก็ตามด้วยลบ d นะครับ แล้วก็ตามด้วยลบ p นะครับ ลบ d คือทำงานแบบ detach หลังฉาก แล้วก็คือลบ p มีการ map port นะครับ ตามด้วยชื่อ image nginx นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับณตอนนี้เนี่ยนะครับมันมี Container นะครับทั้งหมด 2 ตัวทำการรันอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ วิธีการเช็คนะครับก็ไปที่นะครับตัวหน้า localhost เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ลองกดนะครับแบบนี้ copy มาแล้วก็วางแบบนี้นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ เท่ากับตอนนี้เนี่ยในเครื่องเราเนี่ยสามารถรัน Nginx ทั้งหมด 2 ตัวภายใต้เครื่องเดียวกันได้นะครับ โอเคนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วก็โอเคสบายใจได้ เราสามารถเซตให้เครื่องของเราเนี่ยมี Nginx นะครับที่เป็น Web Server เนี่ย2ตัวภายใต้เครื่องเดียวกันนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Docker นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ ต่ออีกนิดนึงในเรื่องของการเช็ค log นะครับ เช็ค log ของตัวNginx เนี่ยแหละนะครับ ว่าถ้าหากเราต้องการที่จะดู log ของมันเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ docker ps นะครับ เพื่อเช็คก่อนนะว่า ณตอนนี้เนี่ยเรามี container ID นะครับ ชื่ออะไรกันบ้างนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้คำสั่งนะครับ docker นะครับlog นะครับ log เติม s แบบนี้นะครับ ตามด้วยลบ f นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ container ID แบบนี้นะครับ จากนั้นกด enter ดูนะครับ อันนี้เราขอผมเช็คก่อนเนาะนะครับ เราเอาตัวนี้มา 7 7 79A นะครับ 79A ซึ่งตอนนี้ 79A รันอยู่ที่พอร์ต 8080 นะครับ 8080 เดี๋ยวผมขอเอาหน้าจอนี้เนี่ยนะครับ แบ่งครึ่งแล้วกันนะครับ แบ่งครึ่ง แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันแบ่งครึ่งเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ดูนะครับ ตอนนี้ที่พอร์ต 80 เนี่ยนะครับ ถ้าผมเข้าไปทำการอะไรสักอย่างนะครับ อย่างเช่น refresh นะครับ refresh 2 ที refresh 3 ทีนะครับ สังเกตว่า log นะครับ -f นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ มีการเห็นว่ามีคนเข้ามาทำปฏิสัมพันธ์อะไรกับหน้าเว็บเราอยู่เนี่ย ตัว log มันก็สามารถแสดงนะครับออกมาได้นะครับ ในที่นี้ก็เราสามารถนำเอา log เนี่ยนะครับ command ต่างๆเหล่านี้ไปประยุกต์นะครับ ใช้กับงานของเราได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ